หลายคน มีปัญหาการนอนหลับ ซึ่งสาเหตุมักจะมาจาก ความเครียดในชีวิตประจำวัน ปัญหาการงาน การกระทำของผู้คน รวมไปถึงระบบของร่างกาย ที่อาจผิดปกติ ซึ่งวิธีแก้เบื้องต้น ควรเน้นกล่อมเกลาจิตใจ เพื่อทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย รวมไปถึงการจัดสภาพแวดล้อม และปัจจัยต่างๆ ให้เอื้อต่อการนอนหลับได้อย่างมีคุณภาพ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงทันตวัน อวิรุธวรกุล ภาควิชาจิตเวชศาสตร์ สถาบันการแพทย์ จักรีนฤบดินทร์ คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล อธิบายการรักษาโดยการควบคุมปัจจัยกระตุ้น บอกว่า เป็นแนวทางในการรักษาที่มาจาก ทฤษฎีการเรียนรู้โดยเชื่อว่า อารมณ์ ความรู้สึก ความคิด การทำงานของร่างกายและสมอง เชื่อมโยงกับสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้น 1. ขึ้นไปอยู่บนเตียงต่อเมื่อง่วงเท่านั้น 2. ใช้เตียงนอนหรือห้องนอนสำหรับการนอนหลับเท่านั้น 3. ลุกจากเตียงเมื่อไม่สามารถนอนหลับได้ 4. ตื่นนอนในเวลาเดียวกันทุกเช้า 5. อย่างงีบหลับระหว่างวัน การศึกษาพบว่าการรักษาโดยการควบคุมปัจจัยกระตุ้น มีประสิทธิภาพต่อการนอนหลับที่เร็วขึ้น การตื่นกลางดึกช้ากว่า ประสิทธิภาพในการนอนหลับดีขึ้น และการหลับลึกมากขึ้น การรักษาด้วยการผ่อนคลาย เป็นการช่วยลดระดับความตื่นตัวทางสรีรวิทยาของร่างกาย และจิตใจ จะมีผลทำให้ระบบประสาทซิมพาเทติกทำงานลดลง และระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ทำงานมากขึ้น ทำให้ร่างกายและความรู้สึกทางจิตใจผ่อนคลายมากขึ้น ซึ่งทำให้การนอนหลับเกิดง่ายขึ้น การหายใจเข้าออก ช้าๆ ลึกๆ คือการหายใจเข้าออกช้าๆ สบายๆ จินตนาการโดยการนึกถึงภาพที่ทำให้รู้สึกสบายผ่อนคลาย การฟังเพลงบรรเลงที่ทำให้ผ่อนคลาย เพลงบรรเลงที่ผ่อนคลาย จะทำให้คลื่นสมองเปลี่ยนจากคลื่นเบต้า ซึ่งเป็นคลื่นสมองในช่วงตึงเครียด เป็นคลื่นสมองในช่วงที่ผ่อนคลายมากขึ้น คือคลื่นอัลฟา ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลาย จนเข้าสู่คลื่นเตตาและคลื่นเดลต้าซึ่งเป็นคลื่นหลับ การทำสมาธิ ช่วยให้จิตใจและร่างกายเกิดความรู้สึก สงบ ผ่อนคลาย จนความฟุ้งซ่านทางความคิด และอารมณ์ลดลง การตระหนักรู้สภาพร่างกาย ความเครียด โดยใช้เครื่องตรวจวัด วิธีการใช้เครื่องมือที่ช่วยให้เกิดการตระหนักรู้ เกี่ยวกับสรีรวิทยาในร่างกาย เกี่ยวกับความเครียด และการผ่อนคลาย จากนั้นเข้าใจสภาพร่างกายที่ผ่อนคลายเป็นอย่างไร เพื่อให้ร่างกายเกิดการผ่อนคลายจนเข้าสู่การนอนหลับได้ดีขึ้นในตอนกลางคืน ตระหนักรู้ความคิดและอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น และเรียนรู้ยอมรับธรรมชาติของมัน ด้วยใจที่ปล่อยวาง เป็นกลางและผ่อนคลาย โดยไม่เข้าไปแทรกแซงหรือจัดการความคิด รวมไปถึงภาวะอารมณ์ การรักษาโดยการปรับเปลี่ยนความคิด ในการปรับเปลี่ยนวิธีคิดที่ไม่เหมาะสม ความเชื่อในแง่ลบ การคาดหวังที่ไม่สมเหตุสมผล การรับรู้เกี่ยวกับการนอนที่ผิดไป ทำให้เกิดความเข้าใจผิดเกี่ยวกับการนอนและสถานการณ์การนอนหลับ จนส่งผลให้เกิดความวิตกกังวล และกลัวการนอนไม่หลับอย่างมาก การปรับเปลี่ยนความคิด จะมุ่งเน้นที่การหาความเชื่อ ความหวัง และการรับรู้ที่ผิด และวิเคราะห์ความเชื่อ ความคาดหวัง และการรับรู้เกี่ยวกับการนอนใหม่อีกครั้ง และแทนที่ด้วยความคิดใหม่ที่ถูกต้องตามความเป็นจริง